มาแล้วค่ะ คุณผู้ชม จินตนา Channel ค่ะ สวัสดีทุกคนเด้อค่ะ คุณผู้ชมทุกท่านค่ะ มื้อนี้ค่ะ วันที่ ยี่สิบห้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด แล้วค่ะ ใกล้มื้อเข้ามาแล้วค่ะ คุณผู้ชม ยี่สิบห้าเหลืออีก สี่ห้า วันค่ะ คุณผู้ชมรัฐบาลไทยค่ะ วันที่ หนึ่ง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ จินตนาจะลงแนวทางให้คุณผู้ชมในเบิงของแม่สว่างค่ะ แม่สว่างซึ่งหลุดไปสองงวดแล้วค่ะ คุณผู้ชม เข้ามาติดติดกันเนาะค่ะ อ่า สามสี่งวดค่ะ คุณผู้ชมแล้วก็หลุดไป หลุดทีละสองค่ะ คุณผู้ชม คิดว่างวดนี้น่าจะมาแล้วค่ะ คุณผู้ชม เพราะว่าเลขตรงกันอยู่ อ่า หลายคนนะคะ คุณผู้ชมหลายอาจารย์เพิ่นให้มาค่ะ เลขตรงกันอยู่ เพราะว่าหลักเลข อ่า ส่งเป็นตาคืออยู่นะคะ คุณผู้ชม หรือว่าจังใดคุณผู้ชมก็เบิ่งเอาเด้อค่ะ คุณผู้ชมแนวทางก็มีเข้ามีหลุดค่ะ แนวทางเพิ่นให้มานะคะ จากที่เคยเข้ามาตลอดนะคะ คุณผู้ชม อยู่แถวด้านขวาเข้าตลอดใช่ค่ะ คุณผู้ชม ที่ผ่านมาเนาะ แต่ว่าข้างหน้านี่บ่รู้ค่ะ คุณผู้ชมก็คือในมื้อวันที่หนึ่งกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี่ก็บ่รู้เนาะว่าแนวทางเพิ่นจะมาคือเพิ่นให้มาบ่เนาะค่ะ คุณผู้ชม แต่ที่ผ่านมาน่ะ เห็นเห็นมาแล้วค่ะ ก็คือมีเข้ามีหลุดนะคะ ค่ะคุณผู้ชม จินตนาขอขอบคุณหลายๆค่ะ ที่เขามาเบิ่งเขามาชม เขามาติดตาม ช่องจินตนา Channel นะคะ แล้วก็มาเบิ่งแนวทางรัฐบาลไทย ลาวพัฒนาฮานอยค่ะ คุณผู้ชม ส่วนฮานอยก็เดินดีนะคะ คุณผู้ชมอยู่ในช่องนะคะ แล้วก็รัฐบาลไทยก็เดินดีมากพอสมควรค่ะ คุณผู้ชมมีหลายเซียนนะคะ อย่างเลขวิ่งนะคะ คุณผู้ชมวิ่งเงินล้านค่ะกะแม่นค่ะ คุณผู้ชมกะเข้าคือกันเนาะ อ่าแล้วก็มีหลายๆเซียนค่ะ ที่เพิ่นให้แนวทางมาตรงๆค่ะ อย่างอาจารย์ต้อยจังซี่ค่ะ เข้ามาสามงวดติดแล้วนะคะ คุณผู้ชมรอเบิ่งงวดนี้นำนะคะสำหรับผู้ที่ยังบ่ได้ติดตามนะคะ เข้ามาเบิ่งแล้วก็ติดตามไว้เด้อค่ะ คุณผู้ชม หรือจะย้อนหลังไปดูก็ได้ค่ะ ของอาจารย์ต้อยจินตนาก็ลงให้แล้วนะคะ แล้วก็ของหลายๆเซียนนะคะ คุณผู้ชมเลขวิ่งจินตนาก็ลงให้แล้วค่ะ แต่ว่าคลิปนี้จินตนาจะเอาขึ้นมาเทียบให้เบิ่งค่ะ คุณผู้ชมจะเทียบตัวเลขให้ดูค่ะ เอาค่ะไปเบิ่งแนวทางกันดีกว่าค่ะ คุณผู้ชมของวันที่หนึ่งกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ ของแม่สว่างค่ะ ค่ะ วันที่หนึ่งกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดค่ะ ของแม่สว่างค่ะ คุณผู้ชม แม่สว่างให้มาวันที่หนึ่งกรกฎาคมนี่เพิ่นให้มีทั้งหมดแปดคู่ค่ะ คุณผู้ชมแปดคู่แล้วก็ตัวกันสองคู่เนาะค่ะ อ่าเพิ่นให้มาห้าสองห้าสามห้าเจ็ดห้าเก้าค่ะ ห้าสองห้าสามห้าเจ็ดห้าเก้าสองสามสองเจ็ดสองเก้าแล้วก็สามเจ็ดค่ะ คุณผู้ชม อืมเหมือนกับมีอยู่แค่สามตัวเองนะคะ มีเจ็ดมีสามมีสองมีห้าอ่าสี่ตัวกับเลขเก้าค่ะ คุณผู้ชม เอาค่ะ คุณผู้ชม แนวทางของแม่สว่างที่เคยเข้ามาตลอดมันจะอยู่แถวนี้นะคะ จะอยู่แถวด้านขวานี้นะคะ คุณผู้ชม แต่ว่าด้านนี้บ่ค่อยเห็นเข่าค่ะ คุณผู้ชม เพิ่นหนักทางนี้เนาะค่ะหนักขวาค่ะ คุณผู้ชม เอาค่ะ คุณผู้ชมไปเบิ่งอันเทียบกันนะคะ กับ กับเลขของน้องเอเดี๋ยวก่อนค่ะ คุณผู้ชมเบิ่งของ ของวิ่งเงินล้านก่อนค่ะ คุณผู้ชม ถ้าเทียบใส่กับวิ่งเงินล้านนะคะ มีสามนะคะ คุณผู้ชมมีสามกับสี่ แต่ว่าของเพิ่นบ่มีสี่เนาะค่ะ แต่ว่ามีมีสามค่ะ มีสามค่ะ คุณผู้ชม กับของแม่สว่างค่ะ มีสองสามสองสาม ห้าสามค่ะ ห้าสามแล้วก็สามเจ็ด สามเก้าเอสามเจ็ดสามเก้าสองสามห้าสามรู้สึกจะหนึ่งสองสามสี่เก้ามีสอง เจ็ดมีสามมีสี่นะคะเจ็ดมีสี่ อ่าสามกับมีสี่ซ้ำกันค่ะ คุณผู้ชมเอาสองมีแค่ สาม หนึ่งสองสามสี่เป็นหลักสิบค่ะ เอาค่ะ คุณผู้ชมเบิ่งนำกันค่ะเนาะเบิ่งนำกัน เป็นตามาใดบอค่ะ คุณผู้ชมวิ่งเงินล้านเข้าทุกงวดค่ะ อันนี้เข้าทุกงวดเลยค่ะ คุณผู้ชม แล้วมาตรงกันกับเลขของน้องที่ให้มา น้องเม็ดทรายค่ะ เม็ดทรายให้มา งวดที่สามเอ้ยงวดที่สี่เป็นงวดนี้ค่ะ คุณผู้ชมงวดนี้ค่ะ ที่ให้หนึ่งหาสามมานี่เป็นงวดที่สี่ก่อนหน้านั้นน้องให้มามี อ่า มีสามหนึ่งมีเก้าศูนย์มีเก้าสามค่ะ คุณผู้ชมน้องให้มาเป็นแบบนั้นเนาะค่ะเก้าศูนย์กับบนเก้าสามกับบน เอ่อเก้าเก้าศูนย์เก้าสามแล้วก็ อืมน้องให้มาบนมีมีสามหนึ่งงวดที่แล้วที่ให้ให้มาเป็นล่างเนาะค่ะเนาะเป็นเลขล่างค่ะ คุณผู้ชม เอาค่ะ คุณผู้ชมแคปหน้าจอไว้เบิ่งเด้อค่ะ เทียบใส่กันค่ะ คุณผู้ชมนะคะ ของแม่สว่างค่ะ คุณผู้ชม จินตนาขอขอบคุณหลาย ๆ ค่ะ ที่เขามาเบิ่ง ช่องจินตนา Channel เพื่อเบิ่งแนวทางนะคะ ขอให้แนวทาง ให้พาคุณผู้ชมจงปังปังมันมันลำลำรวยๆ ในวันที่หนึ่งกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้เด้อค่ะ คุณผู้ชม เขามาเบิ่งแล้วก็ขอให้ปังขอให้รวย ให้เบิดหนี้เบิดสินกันสุคนที่เขามาเบิ่งในช่องจินตนา Channel ค่ะ คลิปต่อไปจินตนาก็จะลงแนวทางรัฐบาลไทยคือกันค่ะ คุณผู้ชมนะคะ เป็นของ อ่า ปูค่ะ ของปูโคราชค่ะ คุณผู้ชม ปูว่าลงเร็วลืมเร็วว่าสั่นค่ะ คุณผู้ชม จินตนากะย้านลืมเนาะค่ะ ลงเร็วลืมเร็วว่าสั่นปูว่า แต่ก็จะลงให้ไวเนาะค่ะ คุณผู้ชม ลืมก็เอาขึ้นมาย้ำอีกก็ได้ค่ะ เอา คลิปนี้ขอให้โชคดีทุกคน สวัสดีค่ะ